หายเหนื่อยยังน้อง
ก็หายครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกของเราวันนี้ครับ
ก็ ก็เต็มที่แล้ว
คิดว่าจุดไหนที่ทำให้เราแพ้วันนี้ครับคิดว่าจังหวะไหนครับ
น่าจะ ล้มมั้งครับ
ล้มบ่อยเนาะ
เราได้อาวุธเยอะเนาะ
ครับผม
ใช่ได้อาวุธเยอะ
เป็นไงเกมการชกวันนี้เราอึดอัดตรงไหนบ้างช่วงประมาณช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าอึดอัด
ก็ ประมาณยก สี่ครับ
สี่
รู้สึกว่า เป็นรองนิด
แล้วในส่วนในส่วนของเรื่องน้ำหนักมีผลไหมครับ
ๆก็ผมว่าน่าจะมีครับเพราะว่าเวลาเตะแรงปะทะมัน เขาหนักกว่า
ตอนเช้าขอรถไม่ลงเท่าไหร่ปอนด์กว่า
ใช่ครับ
โอเคเล่นของเราต้อง
ก็ไม่ไม่ต่อยนานก็อยากต่อยด้วยครับ ก็เลยยอม
ตอนเช้าเราเกินแค่ศูนย์จุดห้าแต่ไม่ต้องลด
ใช่ครับ
มาเฉลี่ยกัน
ครับให้ให้เขาลดลงมา
เลยเบียดไปเบียดมาก็เป็นรอง
ครับ
เสียดายนะน้องนะ
ครับผม
อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้ใจ
ก็
แสนห้า
แสนห้าน่าถึงครับ
ตรงไหนวันนี้ที่เราคิดว่าเราต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ ลูก แข็งแรงนิดหน่อย
อ๋อลูกแข็งแรงเนาะ วันนี้ถือว่าทำให้สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษทุกคนที่เป็นกำลังเชียร์ให้ผมด้วยครับ ผมทำเต็มที่จริงๆครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวน้องสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจครับ
ตอนนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ด้วยใหญ่หน่อยใหญ่ขนาดนี้ใหญ่นะ
เป็นไงบ้างน้อง
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพี่รามไปนู่นนะ
ดูสีหน้าเหมือนรู้สึกผิดยังไงไม่รู้
เสกสารเสกสาร
เสกสรรมามา
สีนิน
ครับ
ว่าเห็นดูสีหน้าเหมือนรู้สึกผิดยังไงไม่รู้
ขอโทษผิดผิดครับขอโทษด้วยครับเช้าผมทำน้ำหนักไม่ได้แค่ปอนด์หนึ่งครับ ขอโทษจริงๆครับ
เดี๋ยวก่อนจะขอโทษนะครับ ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ เพราะผม
อธิบายเป็นไงครับ
ผมดูแลเขานะครับ แล้วตาช่างเนี่ยผมซื้อมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับ เป็นตาช่างใส่ถ่านนะครับ และก่อนที่จะมาเนี่ยน้องอาช่าง หกสิบเอ็ดจุดสาม ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า พอดีเป๊ะ นะครับ พอมาตอนเช้า น้องยังตกใจเลยมาขึ้นตาชั่งนี้ แล้วผมเมื่อเช้าอ่ะผมเลยเอาตาชั่งผมมาเทียบที่นี่นะครับ ก็เกินกันอยู่ประมาณโลกว่า
แตกต่างกัน
จริงๆแตกต่างหนึ่งโลนะครับ ความผิดคือไม่ใช่ที่น้องนะครับ ความผิดอยู่ที่ผมนะครับ กลับไปต้องไปซื้อตาชั่งใหม่
ก็ยืนยันว่าน้ำหนักนี้
น้ำหนักนี้เหมือนเดิมครับต่อยสบายใช่ครับใช่แล้วพอพอมันมันคลาดเคลื่อนปุ๊บน้องก็เริ่มท้อลงใช่ไหมครับพอน้องท้อท้อเราก็ต้องมาปลอบน้องว่าโอเคเราต้องสู้นะ เพราะหนึ่งรายการเขาเขาจะเสียนะครับเพราะถ้ารายการเสียเนี่ยผมก็อยู่ไม่ได้นะครับผมต้องต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ขอโทษโบ๊ทด้วยขอโทษอาเสี่ยเนาด้วยแล้วก็ขอโทษทีมงานที่ดีด้วยนะครับครับผม
อ่ะเพชรศรีนิลวันนี้เป็นไงผลงานตัวเอง
ก็ยังจะช้าอยู่ครับ ผมหยุดไปประมาณสามเดือนครับเพราะขาเจ็บด้วยครับสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยกไหนที่ตกเป็นรอง
ยกน่าจะหนึ่งสองสามครับ
ยกสามตอนนั้นรู้คิดไหมว่าจะกลับมาได้
ก็ผมก็ประเภทยกสี่อยู่แล้วครับสี่ห้าอยู่แล้วผม
ตกใจไหมไม่ได้ตกใจอะไร
ไม่ตกใจครับ
รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ช่วงการวันนี้มาเป็นไงบ้างน้อง
โอ้ยยอมรับว่าแข็งแรงครับใหญ่ แข็งแรงครับ เกือบกับผมแย่เหมือนกันยกสาม
เพราะเห็นว่าโดนหมัด
โดนหมัด
เราก็โดน
ตัดท้องแต่โดนมันใหญ่ครับ
ร้อยสามห้านี่เก่งสุดแล้วนะตอนนี้
สามสี่สามห้าได้ครับถ้ากิโลต้องอยู่กิโล
อยากอยากอยากจะเจอใครเป็นพิเศษไหมตอนนี้อยากคือคาใจใครมาก่อนหน้าเนี้ยที่แพ้แบบซ้อมไม่เต็มร้อยร่างกาย
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมก็เป็นสิทธิ์เป็นนักมวยครับผมไม่อยาก
เลือกใช่ไหมแต่มันก็ต้องมีในใจ
ครับ
มีไหมในใจบอกเขาหน่อยอยากรู้
ไม่มีครับ
ไม่มีใครในใจเลย
จริงๆแล้วตอนเนี้ยผมผมเมื่อสี่ห้าไฟต์ที่แล้วอ่ะผมมีในใจนะ
อ่าฮะ
ผมอยากให้น้องก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับอย่างเงี้ยมันก็ยัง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 ยันที่เดิมอยู่
ครับผม อ่า
นะครับมันมี
ยังทรงอยู่
มีเด่นภูไทยมีเนี่ยสามสี่ตัวนะครับอาจจะพุ่งไปอีกครั้งหนึ่งก็อีกชั้นหนึ่งว่าง่ายครับแต่ก็ก็ต้องอ่าอยู่กับเสี่ยโบ๊ท
ตอนนี้พร้อมยังครับน้องพร้อมยังในมุมของพี่
ผมขออีกไฟต์ดีกว่านะครับเพราะน้องหยุดไปสองเดือนกว่านะครับ
คือพูดง่ายว่าไฟต์หน้าถ้าแจ่มนี่ขอขึ้นชั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ผมมีติดไปนวมให้ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมมีติดไปนวมให้แน่นอนนะครับ ถ้าคู่เหมาะสมนะครับ ผมอยากให้แฟนมวยได้ดูมวยดีๆ แล้วก็เหมาะสมนะครับแพ้ชนะเราไม่ว่าคือเกมกีฬาครับ
ครับถ้าถ้านู้นคือผู้สนับสนุนใช่ไหมครับพี่เบส
อันนี้คือเทรนเนอร์
เทรนเนอร์เป็นไงบ้างครับน้องชกวันนี้
วันนี้ก็ครับก็ครับภูมิใจหน่อยครับแต่ว่า
สีหน้านี่มีความสุขเลย
มันก็ นะผิดพลาดหน่อยมันก็มาเหนื่อยสักหน่อยนึงครับครับ
ก็ผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลาย
ครับ
ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณท่านสสชดานะครับ แล้วก็ขอบคุณอ่าอ่านายกชัยวัฒน์นะครับ ที่ให้สถานที่ซ้อมกับน้องนะครับ ขอบคุณพี่เปียกสจเปียกอุทัยนะครับ แล้วขอบคุณอาหยงยิมนะครับ ที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะพี่ทีนี้ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ไฟต์หน้าผมจะปรับปรุงแก้ไขเรื่องน้ำหนักครับ แล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับขอโทษ
แล้วอาชีพเท่าไหร่วันนี้มีข้อมูลมาเท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้เจ็ดหมื่นนะครับ แต่ที่อ่าท่านสสชดาอาชีพแน่ๆหนึ่งแสนบาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับ หรืออาจจะห้าหมื่นนะครับ แล้วก็อาหยงยิมที่สจเปียกอาชีพทองหนึ่งบาทใช่ไหม
พูดถึงขอจอเปียกครับ
ใช่ป่ะ
ครับ พูดถึงวันเกิดนิดหนึ่งครับย้อนหลังไปไม่กี่วันอ่านิดเดียวนิดเดียว
ก็วันนั้นน้องน้องก็ไปนะครับผมอ่าน้องน้องได้ไปกับเทรนเนอร์นะครับ
birthday ย้อนหลัง
ใช่ครับก็ พี่เป๊กก็ได้บอกน้องว่าฉีดทองหนึ่งบาทนะครับทุกไฟต์นะครับ
ครับผม
ให้น้องชนะกลับไป พี่เป๊กก็ให้บาทหนึ่งนะครับ และท่านสสธดาเขามีอาชีพอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
ยินดีด้วยครับน้องยินดี
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ครับ